ซื้อชาแนลของปลอมมาแล้วเดี๋ยวแกล้งเอาแบบว่าเอาอะไรมาตัดเอาคัตเตอร์มาตัดหรืออะไรก็ได้โอเคอะ
เหมือนฝากก็ทนเลยกันเนอะซื้อจริงเลยเนี่ย
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีกับชาวแก๊งแบสสวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆน้องๆป้าๆและน้าอาหารนะฮะมา
มีไม่เสียงดังเหรอ
เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ตัว
อืม
เดี๋ยวเสียงเขารู้ตัวไงกลับมากับคลิปแกล้งนะ ผมไม่ได้ลงคลิปแกล้งมานานแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปหากุญแจตู้นี้ก่อนเว้ย เราต้องดูตู้นี้ก่อน ผมจะเกริ่นก่อนนะคลิปแกล้ง จะเอาตู้นี้ ตู้นี้มันจะมีของพวกแบบของแบรนด์เนมของคุณแม่เขาอะไรเงี้ย ตอนแรกแต่ตู้เนี้ย มันเป็นไอ้นี่เว้ย มันเป็นแบบกระเป๋าแม่หมดเลย ทีนี้ปวกแดก
พวกแบกกระเป๋า
ทีนี้ป วกแดกนี้ ดูดิ
อ๋อ
ดูจิ้มจิ้มจิ้มปุ๊บเลยนะ จิ้มจิ้มปุ๊บบ้านกูแทบพัง ไปหมดเลยอะดูดิ โหดูดิ
กรอบจัดเลยฮะ
กึบเลยอะปวกมันกินหมดแล้วอะโอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูตู้ คือเราต้องหากุญแจตู้ก่อนเว้ย เพื่อที่จะเนียนผมไปซื้อกระเป๋าชาแนลของปลอมมา แล้วผมจะเอามาแกล้งคุณแม่นะวันนี้เดี๋ยวเราไปรวมหัวกับพ่อ พ่อทำไข่เจียวอยู่
อืม
นี่เดี๋ยวเราต้องไปรวมหัวกับพ่อ แล้วก็ เราก็จะหากุญแจมาเปิด แล้วก็เอากระเป๋าแบรนด์เนมของปลอมอะที่เราซื้อไว้ไปใส่ แล้วเราก็แกล้งบอกแม่เนี่ย
อืม
พอดีอยากจะซื้อกระเป๋าให้แบบว่า ให้แฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยหน่อยพูดอะไรไปก็ได้เกริ่นให้เขาแล้วบอกเนี่ยของแม่ใบเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็แกล้งหยิบมาเพราะเขาไม่รู้ว่าเขามีกระเป๋าเยอะจัด
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าใบเขาของเขาใบไหนบ้างแต่เขามีแน่นอนใบนี้คือชาแนลนะ ใบนี้ของจริงน่าจะหลายแสนอยู่นะผมว่า ไปๆเดี๋ยวพาไปดูกันเลย อันนี้คือห้องนอนเขาเลยนะ ห้องนอนเขาจะมีแบบตู้เยอะมาก จะมีของเยอะมาก นี่เราจะแบบว่าเนียนๆเลยนะ จริงๆแม่เขาเอาไปไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาไปสปาหรือเอาไปอะไรของเขาเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะแกล้งแบบเนียนๆนะ เอาของปลอมดีกว่า เฮ้ยหรือว่าพลาสติกออกดีวะ เพราะว่าเขาน่าจะใส่ นี่ผมเปิดแล้วมันจะหลุดมากับมือผมมาเนี่ย แต่ผมบอกกันเลยนะน้องๆเพื่อนๆนะผมไม่นิยมของปลอมนะ เราต้องสนับสนุนแบรนด์ผลิตของแท้เท่านั้นนะ เพราะว่าคนที่เขาทำมาเนี่ยเขาแบบว่ามันเป็นส่วนมากพวกนี้มันเป็นแบรนด์เนมแล้วมันจะเป็น handmade นะส่วนมาก แล้วเขาก็ใช้แบบวิธีปานี่นะ จริงๆมูลค่ามันก็อยู่กับวัสดุเขาด้วยแหละ มันก็ของเขาดีด้วยแหละ แต่อันนี้ก็ของปลอมโหแต่ของปลอมแม่งมีใบอย่างเหมือนเลยใบแข็งด้วยดูดิ
อืม
เฮ้ยใบแข็งชาแนลด้วย
อันนี้ก๊อปเกรดเอป่ะ
เกรดเอเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าสาวๆอะไรใบนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เพราะแม่เขามีใบนี้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวกูแกล้งแบบ เดินลงไปแม่ใบนี้ใบเท่าไหร่ว่าอยากจะ ดูให้แฟนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แม่กูจะด่าว่าซื้อให้แฟนขนาดนี้ <laughs> มา
คุณวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปหาลอนสันเนี่ย
ไปหารอนสันกับอันนี้ก่อนปะ
คัตเตอร์
เดี๋ยวไปดูทีท่าคุณมาลาเขาแต่เขาทำอะไรเป็นยังไง
ไปเอาไปวาง
เอาแบบเนียนๆหน่อยนะ
อืม
โหเขามีหลายใบจัดเลย
อืม
โอ้ยแล้วทำไมหลุยส์วิตตองเขาเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหนี่คุณมาลาไม่ใช้เอามาให้ผมไปเปย์สาวๆได้นะ เปย์สาวๆไม่ได้ครั้งที่แล้วมีประเด็น
ประเด็นอะไรอ่ะ
โดนเด็กบอกไม่มีแฟนโดน ครั้งที่แล้วบอกโสดกลับไปห้องโดน อันนี้อะไรอ่ะอันนี้หลุยโอ้ยใครดูคลิปนี้นี่สาวๆคงแบบว่า
อืม
แหม่ ชอบเลยนะเพราะจริงๆแล้วอย่างเราเนี่ยเราก็จะเป็นพวกรองเท้าพวกนาฬิกาพวกอะไรอย่างงี้มากกว่านะ เอ๊ะหรือว่าเราจะเป็นทางนี้ดี
เออ
เราเอาทางนี้ดีกว่า
เราเอาอันนี้ไปดีกว่า กระทบพ่อเท่งด้วย
อันนี้ก็ถือว่ามันรีวิวของคุณมาลาเขาเลยนะโอ้ยเนี่ยไม่แกะเลยอ่ะ อันนี้เป็นลายแบบอันนี้ลายหลุยนะ
เออ
แก้วแก้วหนังแบบแก้วแก้วนะ
อืม
คุณเช็คหัวผมด้วยนะ ผมเพิ่งตัดผมมาด้วยดูแม่งตัดกูเหมือนเด็กม.3 เลย คุณเช็คหัวผมด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวหัวผมจะล้านหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะ ไปไอ้นี่ละทำผมละแต่ผมรอรีวิวไอ้นี่อยู่เผื่อมีครีมดีๆเข้ามา
นี่
ผมก็รอรีวิวอยู่นะ โอเคทุกคนไป เดี๋ยว เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวแกล้งแบบพาแม่ขึ้นมาแม่ ขูดแบบดูเสื้อดูอะไรอย่างงี้หน่อยแล้วก็แบบแม่กระเป๋านี่ซื้ออะไรเขาไม่รู้หรอกว่ากระเป๋าเนี่ยเขาอยู่ไหนแล้วเอามีดมาลองโอเคไหม
เออ
เดี๋ยวเราไปบอกพ่อก่อน
ไป
พิมพ์จะเอากระเป๋าพิมพ์ชิมิมาจุดไฟเลย
จุดไฟจริงเหรอ
เออเอาปะ
ของปลอมอันนี้จุดจริงเหรอ
จุดจริงเลย
จริงเหรอ
เอากระเป๋าชิมิมาจุดเลย ชิมิจะโกรธปะ
น่าโกรธ
คุณแนะนำเด็กอ่ะ
โกรธปะ
โกรธอยากทำด้วยอ่ะ
อ้าว อยากทำด้วยเฉย
เตรียม
พ่อก่อนปะ นี่น้องพลอยนะนี่คือน้องพลอยตอนที่อยู่บ้าน ก็อันนี้ซื้อชาแนลของปลอมมาแล้วเดี๋ยวพ่อแกล้งแบบยังไงเดียวเอาแบบว่าเฮ้ยคุณแม่กระเป๋าใบนี้มันหรือว่าแกล้งเอาแบบว่าเอาอะไรมาตัดเอาคัตเตอร์มาตัดหรืออะไรก็ได้โอเคอะ <laughs> เดี๋ยวเราเตรียมก่อน
เหรอ
เอาไว้ดูดิทำไมนะพี่บอยเขาหลบหน้าทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้หน้าโสมยังไม่ได้แต่งหน้า
อ๋อ
รู้เยอะเราเลย
รู้เยอะหน้าโซยังไม่ได้แต่งหน้าเหรอโอเคป่ะพ่อว่าเอายังไงดีเดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็ แม่เขาอยู่ข้างบนแล้วเราแกล้งพูดว่าแบบว่าเดี๋ยวพาเดินดูของแบรนด์คุณมาลาเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แล้วเขาไม่รู้อ่ะว่าเอาซื้อชาแนลแบบปลอมแบบเหมือนเดะเลยอ่ะ แม่มาดูเมย่านี่เมย่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไร
พี่มีคะ พี่
เป็นไร
อะไร
ฮะ
ดูวันนี้เขาคึกเขาบอกเขาวันนั้นเขาบอกเขาขึ้นมาเขาบอกอะไรพ่อจ๋าได้ข่าวว่าเธอติดโควิดเหรอ ดู
ที่มีหนูเนี่ย เพลงอ่ะ
นี่ซื้อมาใหม่เนี่ย
เปล่า
ฮะ
ไม่ได้ซื้อของใครอะ
อ่า
นานแล้วเหรอใบเนี้ย ในตู้แม่
ตู้ไหน
นี่
Chanel
เท่าไหร่จะไปเท่าไหร่เนี่ย
แสนกว่า
ใช่ป่ะ ลดราคาเปล่า
แสนกว่า
เอาจริง
จริง
มือหนึ่งเหรอแม่
แสนกว่าก็ทนเลยกันเนอะ
เอามาไหมอ่ะ
ซื้อจริงเลยเนี่ย
เอาแล้วมาจากไหนอ่ะ คุณพ่อเอามาจากไหนอ่ะ
เอาแล้วทำไมโยนอย่างเงี้ยเอาโยนทำไมอ่ะ
ฮะ
โยนทำไมอ่ะ
เข้ามาจากไหนเนี่ย
ใช่ไหม
เอามาจากไหน
แล้วแม่แล้วมันเป็นรอยป่ะน่ะ แสนสองแสนนะใบเนี้ยไม่ใช่แสนนึงหรอก
แม่มันของมาลาป่ะวะ
แล้วทำไมพ่อเขาไม่เอามาจากไหน
พ่อมาจากไหน
อยู่ในตู้ไม่เคยเห็นเลย
เอามาจากไหน
พ่ออย่ามามั่วเลยวะแต่ของมาลามันไม่ใช่สีนี้อะ แต่ดูหนังเหมือนไม่ใช่นะ ไม่ใช่หรอ
ของจริงของจริงเขาบอกมันต้องกรีดแล้วไม่เป็นรอยนะแม่เนี่ย
เฮ้ยแสดงว่าเป็นของปลอมมันไม่ใช่
ดูดิกูแต่ตะกี้นี่วิ่งอย่างเร็วเลยนะ ถ้าไปรับได้เขาไปรับเลยนะตะกี้เนี้ย แต่เขารู้ไงเขารู้ไงของเขา
ไม่ถ้าจับหนังดูก็รู้
นี่จะบอกเฉยเลยจิมมี่ดูดิตะกี้นะ
เอาแล้วจะไปฉีดทำไมอะแม่ แล้วในกระเป๋าใคร
ของปลอม ซื้อมาหลอกแม่ไง
โอ้โห ของปลอมก็ไม่น่ากรีดนี้นะ
ไม่เข้า
ไม่เข้า เขาบอกของแท้มันจะไม่เข้าไง
ก็ ถ้าเป็นใบที่เขาโปรดเนี่ยเขาจะเห็นเขาจะรู้นี่เขานึกไง
นึกอยู่ไงอ๋อ
ใช่เพราะหาที่ไหนอ่ะ
ไม่เขาว่ามีเยอะจัดเฮงก็ไม่รู้เฮงก็จะเลือกใบที่มันที่แบบว่าคิดว่ามันเหมือนที่สุดอ่ะแล้วไปไว้ในตู้แล้วตอนแรกเขาเดินมาทำไมไม่มาขอก่อนเนี่ยมาถ่ายในห้องอะไรวะ
แล้วก็บอก เขาใช้ชาแนลอ่ะเมื่อกี้เปิดไม่ได้นะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ก็เนี่ยกดเนี่ย กดเนี่ยก็เปิดได้เลยเนี่ย
เออ
ไม่มาลางงว่าโหงวเฮ้งไปเปิดห้องมาลาทำไมแล้วทำไมไม่อนุญาตให้ขออนุญาตก่อนทำไมเข้าห้องไปถ่ายได้ยังไง
แล้วแบบว่าจะไปถ่ายกระเป๋าแม่แล้วไม่บอกก่อนเลยนะไม่ถ่ายกระเป๋าแม่
โหงวเฮ้งไปวุ่นวายกระเป๋า
กลัวอ๋อกลัวดอยกลัวโดนขโมย โอ้ได้ไงแต่ตะกี้นี้ใครได้เห็นจังหวะคุณมาลาก็เขาวิ่งมา
โอ๊ยจะถ่ายนะอ้วน
คลิปนี้ก็แสอีกแล้ว
เอาอีกแล้วคุณมาลาวิ่งแบบโอ้โห หัวแทบปักพื้นนะตะกี้นะ
จะแปลกใจว่าคุณพ่อจะไปเอากระเป๋ามาแบบหรือว่า
จู่ๆจะหยิบมาดูทำไมอ่ะ
ใช่ไม่แปลกใจว่าทำไมจู่ๆเอา เราเอากระเป๋ามาลา
ฉันซื้อมาให้เธอ ฉันซื้อมาให้เธอคนเดียวเลยเนี่ย
ไม่ยากทำไมอะทำไมรู้แล้วไม่บอกมี
ก็พี่บอกว่าไม่ให้บอกไงแต่จริงฉันก็อยากบอก
แต่จริงๆฉันก็อยาก
เกิดจากคำด้วยจากคำด้วย
นี่พี่ยังซื้อให้ไปเธอก็เอาสั้นๆแบบนี้ได้ปะล่ะ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร
ได้
โอเคทุกคนจัดการแม่มาลาให้แล้วนะเดี๋ยวครั้งหน้าผมจัดเอาแบบให้เนียนกว่านี้หน่อยวันนี้แบบพ่อรีบโยนลงมาหน่อยตะกี้เนี้ยแต่ตะกี้นี้แบบสีมันไม่เหมือนหรือว่ายังไงแม่
นั่งนึก
นั่งนึกอยู่แต่แม่ก็เคยมีอยู่ในใบเนี้ยเคยเห็นอยู่
แต่ก็นึกอยู่ว่าเฮ้ยมันใบไหนวะพอมันก็งงอ่ะแล้วข้างบนก็อยู่
เกือบแผนแตกเพราะเมย่านั่นแหละ อ่ะไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะอย่าลืมไปโหลด PUBG Mobile ด้วย PUBG Mobile เขามีแบกเพื่อนแล้วด้วย
มีกิจกรรม
แล้วก็มีกิจกรรม Spider-Man ด้วย Spider-Man No Way Home นะฮะ Peter Parker ฮะ No Way Home ของ Marvel นะเขาจะเข้าเป็น PUBG แล้วฝากไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะอย่าลืมเล่น PUBG นะทุกคนตอนนี้แบกเพื่อนได้เมย่าเล่น PUBG เพียงเปล่า
ลืมโหลดมาเล่น
อ๋อไปโหลดเลยงั้นเรามาเล่น PUBG กันค่ะโอเคไหมคะ
แต่มันก็มีที่หนูชอบที่มันมี A E I 2
เออนี่ไงไอกิจกรรมละก่อนหน้านี้ไง A E I O U ใช่ไหม
Squid Game อ่ะ
Squid Game ใช่ใช่ใช่โอเคครับฝากด้วยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะวันนี้จัดการแม่มาลาให้แล้ว